นี่นะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ ขณะนี้นะคะ วันนี้เรามาทอดกฐินที่วัดถ้ำพระผาป่องนะคะ
ยาวประมาณ50 คนนะครับ คือโรงทานน่าจะรอไก่ทอดตามที่น้องน้ำทิพย์บอกนะครับยาว50 คนได้นะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะ
อย่างเงี้ย
นี่นะคะ FC นะคะ เห็นแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ 31 ล้านดวงใจนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ
ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะ
ก็วิวสวยนะคะ ตอนนี้เรามาด้านหน้านะคะ
เรามาพร้อมกับรถพี่อนุวัฒน์01นะคะ
นี่
นี่รถพี่อนุวัฒน์ 01ค่ะมาถึงแล้วนะคะ
นี่ ให้ดูนะคะ อ้าว มีโรงทานนะคะ
ช่องที่สวยชัดที่สุดถูกต้องครับผม
นี่ก็ มีมาแล้วนะคะ มารอแล้วนะคะ เราก็มารถพี่อนุวัฒน์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ รถพี่อนุวัฒน์เหมือนเดิมนะคะ
ขาไม่ดี
เรามาทุกวันนะคะรถนี้ก็พาเราไปทำบุญทุกวันนะคะ
ไม่ได้ไปแห่กับเขานะฮะนางรำเขาเตรียมตัวแล้วแต่เราขาไม่ดีก็คงจะนั่งอยู่กับที่ดูบรรยากาศไป
นี่นะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะเราจะเก็บบรรยากาศกับสองพี่น้องนะคะ
สวยงามนะคะ
จะหามุมแบบเห็นเรือยาวสวยๆ
วัดถ้ำผาป่องนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่เราได้มาเอาน้ำดื่มนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ว้าวนี่นะมุมนี้สวยมากนะทุกคน
เยอะมากนะคะ
สวัสดีครับอย่าลืม คลิกดังกดไลค์ที่ช่องเสือพาไปแล้วก็เสือพามานะครับโดดไปโดดมาได้
โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสาวนกนะคะ สาวนกไปเป็นนางแบบให้นะคะ ไปเป็นนางแบบให้นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นรถคุณเหน่งเมเดมาแล้วนะคะ รถคุณเหน่งเมเดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ทยอยเดินทางมานะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ โอ้พญานาคนะคะพ่นน้ำออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ
มีรูปม้านะคะ มีรูปพญา
เอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย นี่นะคะ
พี่สมรจะพลาดได้ยังไงนี่พี่สมรนี่
นี่ถ่ายเลยนกไปถ่ายเลย
ไม่ได้เลยนะคะ พี่หมอนพลาดไม่ได้เมื่อเช้าใส่กระโปรงนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้ใส่ได้ข่าวว่ามีเครื่องเสียงไปเปลี่ยนเป็นกางเกงเลยค่ะผ้าใบด้วยนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีโรงทานนะคะ เราไปดูนะคะ นี่นะคะ ก็มีเด็กๆนะคะมา โอ้ย สัญญาณเนาะ นี่นะคะ ก็มีโรงทานด้วยนะคะ โรงทานนะคะ มารอให้การบริการนะคะให้กับคนที่เดินทางมาร่วมงานนะคะ มาทอดกฐินนะคะ ได้อิ่มอร่อยกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มท้องด้วยนะคะ
อะไรนะ
นะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเลย
นี่นะคะ ก็ ทุกท่านนะคะ ก็มารอแล้วนะคะ
15 วินะ3 2 1เดิน
นี่นะคะ ก็ทุกท่านนะคะ
ไปแล้วกินอาหารนะแม่
อิ่มแล้วแม่พากันกินข้าวมาแล้ว
จะไปกินเหรอ
พากันไปกินเลย
ไปกินอะไร
นี่นะคะ ทุกท่านนะคะ เราก็ ไปดูนะคะ ลุงจิมก็มาแล้วนะคะ <laughs> ตาถลนเด้อนี่ <laughs> นี่นะคะ ก็พี่น้องนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เนาะ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ วัดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะฮะ30 จุด <laughs>
เป็นอย่างนี้ว่าครับ30.2ปกติบ่
ปกติ <laughs> นี่นะคะโอ๊ยอากาศเย็นเด้ นี่นะคะ เราก็ได้เห็นนะคะ พี่น้องนะคะ ชาวบ้านนะคะ มารอรับนะคะ อะไรเนาะก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เราไปดูนะคะ โรงทานวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห อื้อหือ โอ้ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเวลามีโรงทาน
นี่นะคะ
มา
ก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวแม่ดา
ก๋วยเตี๋ยวน่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ โอ้แม่ดาด้วยนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้เห็นแม่ดาดีใจจังเลย
ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ นี่ ขออนุญาตถ่ายนะคะค่ะ
เตี๋ยวค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวจากไหนคะ
หมูก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้วันนี้มาโรงทานให้การแจ๋ว
มาให้
โอ
ค่ะ
มา
้ค่ะ
ส่วนแม่ค้าขาย
ทำโรงทาน
สาธุ
ผลไม้ค่ะ ตรงข้ามการไฟฟ้าเขาวงนะคะ
สาธุสาธุ ค่ะ
อ๋อแม่ค้าขาย
โอ
ฝากร้านด้วยค่ะ
ผล้ไม้นะคะเนาะ
จากแม่ค้าขายผลไม้ วันนี้มาเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ ค่ะวันนี้
สาธุบุญด้วยค่ะ
นี่นะอือหือ
ปกติจ้า
สุดยอดเลยนะคะ
นี่ขายผลไม้ ปกติขายผลไม้เป็นหลักค่ะ
ปกติขายผลไม้ แต่วันนี้มาก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดค่ะสุดยอดนะคะ
จ้า มาก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะ FC ทุกท่านนะคะ
ไก่และหมูด้วยนะคะ
โอ้มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะ
แต่แม่ค้าผลไม้ก็ทำคล่องแคล่วเลยนะ
ใช่นี่นะคะ
ทำเหมือนแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
โอ้โห นี่นะคะ ก็โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ FC
ลองชิมได้นะคะ อร่อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆทานก่อนเนาะ
ต่อได้เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ จากแม่ค้าขายผลไม้นะคะ วันนี้ใจบุญนะคะ มาแจกก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โรงทานเราได้เห็นหมดแล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ